สวดคาถาหยังอยู่ไส
อันอยู่ศาลาพุ่น
อ๋อ
หมู่กับพากันย่างมาเบิดทั้งเถอะของน้องป้างไหนบ่เอิ้นน้องเมียพุ่น
อา เออ
บัดนี้เฮาออกมาหาบ่เห็นเฮาก็เลยมานั่งขายอยู่หม้องนั้นแต่เขาเขาไปเที่ยวข้างใน
เออ เออ แท้ ๆ เขาไปพู้นศาลา
เขาบอกคนนั้นเขาบ่ปาก
มันก็
ย่างมาหาไปก็บ่เห็นนะว่า
แสดงว่ามื้อนี้เพิ่น เพิ่นฉันแล้วล่ะ ฉันสาย
จันเวลาเที่ยว
ถึงยัง
อืม
แต่น้องมาไปกับเขามาไปคือไปร่วมเขานะตอน
คือจ้าเร็ว
แม่น
เป็นแบบ
แต่ว่ามันบ่ได้ยากเดะ มาวัดนี่ง่ายง่ายง่ายที่สุด
ง่ายอืมมีหยังก็ได้มาให้
กระเป๋าเอือ
แม่น
จับ
ต่อลงเลยหนู
มาว่างมาใส่หม้อก็มาว่างไปของ
อืม
แล้วก็
อือฮึ ง่าย อั่น เห็นบ่ป้าน้อยเลามาเฮ็ดบุญเนี่ย เลาก็
นั่นล่ะมากับป้าหน่อยนั่นล่ะ
อ้าง เออ เลาก็ง่าย
สาขาไอ้หนุนอยู่ใส่เอือไปเอาของแม่เพิ่นเอาของไม่ส่ง
ลูก <laughs> แนวมันยำย้านบ่ได้ลง <chuckles> สระไหน โอ้ ขี้มูกเล่แท้ ขี้มูกเล่ ๆ นี่ อืม จ้า เสร็จแล้วบ่ อ๋อ หลวงตาไปสังฆทานบ่ สวัสดีท่านอบต
<laughs>
ไม่เป็นแล้วบ่ สวัสดีครับ อ๋อ เฮาก็ พอดีเฮาก็ได้ไปย่างท่า หิวข้าวบ่ล่ะ ไปกินข้าวนำเพิ่น จ้า พอดีมา โอ๊ย หมาตัวนั้นคือน่ารักแท้ ยืน อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ จ้า น้องรถ อืม อุ๊ย <chuckles> มา บักนายมาทำบุญบ่ลูก บ่ โอ๊ย บักนายมาทำบุญติ เพิ่นแนมนะ เพิ่นมาส่อง มาแล้ว
เป็นมัว
อุ้ย
เออ ไอ้ชะ
ปากเสื้อปากเสื้อปากมือ
ปัด ปัดมือปัดมือ
พี่เขามองก็ลุ้นอยู่ว่าหนูจะเดินล้มไหมล้มเลย
ไปเดินดีๆเดิน
ปากกันแนบ
บางอย่างมันบางอย่างมันนี่นี่นี่
ดีๆ
อ่ามือคนละเนิน
นี่ใส่
ไม่เคยหาย มีนางพญาไป
ไม่ให้
ขนตั้งหลังหลายคือป่าเลยว่ะ
อืม
นะคะแห้ง
ขนก็เหลือได้บ้างข้างหลัง ขนแบบเป็นจ้อมนี่อ่ะ
พ่อบอกว่าคือไม่ไกลขี่ข้าขี่ข้าอย่าไม่ไม่โขย
อืม มาทำบุญค่ะ หลวงตาไปสังฆทานอยู่เดี๋ยวมา
ลูกมันไม่โตลูกมันเล่นอยู่
หนูลืมอะไร อีหยังนี่ต้นนี้ยังคือดอกดอกคืองามแท้นี่
อ่า
เรื่องอย่างยืมโทรศัพท์
โทรศัพท์
อ๋อ
หรือว่า
ยืมโทรศัพท์ในอุ่นไทยอุ่นค่ะ
โทรศัพท์แม่ก็มี
มันมีสัตว์